ดว่ะ
โอ้ไม่ได้ให้น้องลองเสื้อเลยค่ะ
ประกวดที่ไหนไบร์ท
มีประกวดไงวันนี้เนทใส่ชุดมาเต็มเห็นไหม
อ๋อ
อ่ะแล้วไบร์ทไม่รู้ก่อนเหรอ
ไม่รู้ เขานัดแนะกันในไลน์เราไม่ได้
เอาเหรอ เอา
เอาไปไม่มีกระเป๋าเลยเหรอ
อยู่ที่พี่เนาะ
เฟอร์เฟอร์
มีถุงไม่ได้ของพี่บอย
มันมีแต่ของว่าเขากลับไปกันหมดแล้ว
ใช่
เขาบอกเขาจะอยู่ทำไม
ค่าแก่ค่าเป็ดไร
ไปลองเสื้อดูว่ามันหลวมไปมัน
เป็นหวัดหรือเปล่าเนี่ยเสียงเป็นเปลี่ยน
เจ็บคอ
เป็นหมอเป็นหวัดได้ไงอ่ะ
เอ้าไม่รู้สังเกตกันอย่าลืมทวิตนะว่าเขาไม่ให้คนไปไหน
วันไหน
เขาพูดให้ไปสามเอ็ดไงที่ไป
โอ้ก็คงไม่พ้นบริษัท
เออเอาจะรู้เวลาวะ ถ้าไม่ทวิตจะรู้ไหม บอยแกเป็นผู้บริหารเหรอนะ
ใช่ค่ะ
แม่
พี่ปอจะเอาโบนัสกี่รอบคะ
ช่วยถือดี
ขยันขยันทำงานแล้วกัน
อันนี้ของพี่นะ
อันไหน รองกรรมการเลยนะมึง